ทำไมแอนถึงให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเหรอคะ แอนรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคน มันเกี่ยวกับอากาศอาหาร แล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วย ปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมกำลังประสบปัญหาหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องมลพิษโลกร้อนเองก็ตามค่ะ เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ ชื่อจริงชื่อสุภัชญา เตชะชูเชิดค่ะ จบการศึกษาปริญญาเอกคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ปัจจุบันแอนทำหน้าที่เป็นผู้จัดการโครงการสิ่งแวดล้อมอยู่ที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงค่ะ หรือว่าหลายคนอาจจะรู้จักในชื่อของดอยตุงค่ะ ปัจจุบันก็ทำร้านค้าของตัวเองค่ะ ชื่อว่าร้าน Refill Station แอนมักจะเรียกว่าร้านไม่สะดวกซื้อก็คือช่วยกันลดพลาสติกให้คนเอาบรรจุภัณฑ์ไปเติมเองได้ค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการโครงการสิ่งแวดล้อมอะค่ะก็จะเหมือนกับที่ปรึกษาในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานต่างๆขององค์กรให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับนโยบายสิ่งแวดล้อมมาตรฐานสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วในส่วนที่แอนทำปัจจุบันนะคะก็ยังเกี่ยวข้องกับงานวิจัยในพื้นที่ป่าที่ฟื้นฟูของดอยตุงด้วยค่ะหน้าที่รับผิดชอบของแอนนะคะก็จะมีทั้ง2ส่วนด้วยกันเลยก็คือจะเป็นส่วนที่เป็น Business Unit ก็จะเกี่ยวข้องกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมต่างๆให้คำแนะนำแล้วก็บริหารงานให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดเนาะอย่างเช่น ISO 14001 หรือว่าการทำผลิตภัณฑ์ Upcycling การคัดแยกขยะขององค์กรเป็นต้นค่ะเราตั้งใจว่าให้ศูนย์สิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะเป็นต้นแบบของการจัดการขยะเรามีการรับคณะจากหน่วยงานอื่นๆมากมายรวมถึงชุมชนด้วยมาดูว่าปลายทางเนี่ยเขาจะต้องทำงานหนักแค่ไหนแล้วก็ถ้าแยกขยะไปแล้วให้ถูกวิธีเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แล้วมันก็จะเพิ่มมูลค่ายังไงได้บ้างค่ะก็จะมีการเก็บข้อมูลทั้งปริมาณขยะต้นทุนหรือว่ารายได้จากการขายขยะด้วยว่าเราควรจะมีการจัดการขยะยังไงที่เหมาะสมกับชุมชนหรือว่าองค์กรในแต่ละที่ค่ะ ส่วนอีก สายงานหนึ่งเป็นสายงานพัฒนาว่าพื้นที่ของดอยตุงสภาพป่าที่ฟื้นฟูแล้วเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนค่ะรวมถึงงานพัฒนาชุมชนด้วยค่ะเช่นการพัฒนาป่าชุมชนลงไปช่วยเหลือแล้วก็อบรมชาวบ้านให้สามารถชี้วัดคาร์บอนเครดิตจากป่าของตัวเองได้ค่ะในส่วนของงานความหลากหลายทางชีวภาพค่ะก็ต้องบอกว่าไม่ได้สามารถมีใครคนนึงจะรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทุกกลุ่มได้อย่างลงลึกเนาะแอนก็จะมีบทบาทในการเป็นตัวเชื่อมระหว่างพี่เจ้าหน้าที่กับนักวิชาการให้ทำงานร่วมกันได้ค่ะโดยเริ่มต้นเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นการหาหัวข้อหรือว่าความสงสัยก่อนว่าในพื้นที่เราเนี่ยเรามีทรัพยากรอะไรหรือว่าเราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมค่ะแล้วก็สรรหากลุ่มนักวิจัยจากพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยก็ดีหรือว่านักวิจัยอิสระก็ดีค่ะว่าใครที่มีความสามารถที่จะตอบโจทย์ของเราได้บ้างหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพานักวิจัยค่ะมาสำรวจพื้นที่ ก็จะเริ่มวางแผนงานวิจัยร่วมกันร่วมกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยค่ะ พอหลังจากเราเริ่มออกแบบได้แล้วค่ะ เราก็จะต้องอบรมพี่ๆเจ้าหน้าที่รวมถึงชาวบ้านของเราด้วยว่าการใช้เครื่องมืออุปกรณ์เป็นยังไงศัพท์วิทยาศาสตร์ที่มันยากๆเนี่ยคืออะไรบ้างอธิบายให้เข้าใจง่ายเพื่อให้ทั้งนักวิจัยเองแล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่เองเนี่ยทำงานด้วยกันได้อย่างราบรื่นค่ะ รวมไปถึงแอนก็ยังต้องเอาข้อมูลเนาะบางส่วนเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อให้ตอบโจทย์ของเราให้ได้มากที่สุด แล้วก็เก็บเป็นฐานข้อมูลสำหรับดอยตุงด้วยค่ะ ตอนนี้ทีมงานมาเก็บภาพค่ะจากกล้องดักถ่ายอัตโนมัติ หรือว่าที่เราเรียกว่า Camera Trap อะค่ะ เพื่อที่จะดูข้อมูลว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่ในพื้นที่บ้างโดยที่ไม่รบกวนธรรมชาติค่ะ วันนี้ภาพที่เก็บได้ก็มีแมวดาว จริงๆมีหมาบ้านด้วย แล้วก็มีคนที่เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ค่ะ เบื้องต้นนะคะเราอยากรู้ความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ว่ามีตัวอะไรบ้างอยู่พื้นที่ไหนเรา ติดหลาย ๆ จุดเนาะเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันว่า 2 พื้นที่นี้มีสิ่งมีชีวิตต่างกันยังไงบ้าง หรือว่าถ้าเราได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะเราอาจจะบอกได้ว่ากลุ่มประชากรมันมีเยอะหรือน้อย การครอบครองพื้นที่ของสิ่งมีชีวิตเป็นยังไง ตรงนี้เรียกว่า pitfall trap กับดักหลุมเพื่อให้สัตว์มันมาตก ก็จะมีสแลนยาว แล้วก็พอสัตว์มาเดินชนสีดำๆแล้วเนี่ยมาตกที่บ่อเราก็จะมาเช็คทุกวันค่ะ พอได้ก็จะเอาขึ้นมาถ้าระบุชนิดได้ก็ระบุชนิดเนาะถ้าระบุชนิดไม่ได้ก็ถ่ายรูปไปก่อน แล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดความยาวตัว วัดความยาวหาง ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเนาะวัดความยาวแข้ง แล้วก็วัดส่วนหู ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็จะเก็บตัวอย่างถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำเราอีกที ฐานข้อมูลของสิ่งมีชีวิตอะค่ะมีความสำคัญมากเลย เพราะว่ามันจะสามารถใช้เปรียบเทียบระหว่างพื้นที่ได้ หรือว่าสามารถใช้เปรียบเทียบระหว่างระยะเวลาได้ว่าแต่ก่อนข้อมูลเป็นอย่างนี้ แล้วอนาคตถ้าเราได้ข้อมูลชุดใหม่มาเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือน้อยลงหรือแย่ลงเนาะพื้นที่ที่เราเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าพื้นที่ฟื้นฟูกับพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วอันเนี้ยมันก็จะบอกด้วยว่าเราควรจะพัฒนาอะไรเพิ่มเติม เราควรจะมีการปรับปรุงหรือดูแลพื้นที่เรายังไงให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ ทักษะที่สำคัญของผู้จัดการโครงการสิ่งแวดล้อมค่ะแอนคิดว่ามันคือการคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รับข้อมูลจากหลายแหล่งมากเลยแล้วก็ ทำหลายโครงการค่ะ ก็จะต้องลำดับความคิดแล้วก็ให้ความสำคัญกับข้อมูลด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือ lifelong learning ค่ะ แม้ว่าจะจบปริญญาเอกแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ว่าความรู้ของเราที่เราได้เนี่ยมันจะครบถ้วนหรือว่าเรารู้ทุกสาขาแล้วเนาะ อย่างแอนเรียนจบก็เป็นสาขาเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องนกเลย หรือว่าปักษีวิทยา มาทำงานตรงนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้เรื่องงูเรื่องแมลง เราก็จะต้องหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เปิดใจที่จะบูรณาการความรู้ใหม่ ๆ ค่ะ อีกหนึ่งทักษะที่สำคัญค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการบริหารจัดการ เพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีมค่ะ ร่วมกันหลายคนก็จะต้องดูว่าใครเหมาะสมกับงานไหน รวมถึงการบริหารงานให้เสร็จตามระยะเวลาแล้วก็งบประมาณที่กำหนดด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ ในมูลนิธิเนี่ยเราจะมีคำพูดที่พูดติดปากกันว่า communication communication and communication มันก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องสื่อสารแล้วก็พูดคุยกันเยอะๆ ต้องทำให้นักวิชาการพูดคุยให้รู้เรื่องกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ของเราหรือว่าชาวบ้านในชุมชนด้วยค่ะ มันจะต้องให้แต่ละคนเนี่ยเข้าใจในเป้าหมายเดียวกันค่ะ เหตุผลที่ทำให้แอนรักแล้วก็ชอบในอาชีพนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือบอกว่าแบบสนุกเป็นความชอบส่วนตัวที่เรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับธรรมชาติ เราได้มีหน้าที่ได้ทำงานเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเนาะมัน ให้โอกาสเราในการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ให้โอกาสให้เราได้เติบโตแล้วก็ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นด้วยจากมุมมองในการทำงานที่มันแตกต่างจากการเรียนวิทยาศาสตร์หรืองานวิจัยเฉยๆอะค่ะ มันตอบโจทย์ว่าเรียนแล้ววิจัยแล้วเราเอาไปต่อยอดหรือเราเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างค่ะ แอนว่าไม่ว่าต่างประเทศหรือประเทศไทยเองเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่เราทุกคนเริ่มคุ้นเคยกับคำว่า climate change มีการประชุมเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือจะเป็นคาร์บอนเครดิตอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินกันบ่อยขึ้นค่ะ ซึ่งแอนเชื่อว่าเด็กๆ น้องๆ ที่จบมาในสาขาสิ่งแวดล้อมหรือสาขาชีววิทยาเนี่ยก็จะมีตำแหน่งงานที่หลากหลายมากขึ้นในอนาคตด้วย อยากฝากถึงน้องๆ ค่ะว่าช่วงชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยอยากให้ใช้ให้เต็มที่ เพราะว่าพี่แอนก็เป็นคนหนึ่งที่แบบชอบทำค่ายทำกิจกรรมเยอะมากตั้งแต่มหาวิทยาลัยเนาะได้ลองฝึกงานหลาย ๆ ที่ด้วย จนเจอว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรหรือว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษสำหรับคนที่โดนคำถามคลาสสิกว่า จบไปแล้วจะทำอาชีพอะไร อย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองค่ะ ลองก่อนค่ะ อยากให้ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองว่า มันมีมุมไหนที่เราจะพอจะ fit in ในตำแหน่งหรืออาชีพนั้นๆ ได้บ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำได้ไปค้นหาตัวเองก่อน เพราะว่า งานหนึ่งงานอ่ะมันไม่ใช่อาชีพสุดท้ายของเราหรอก เราก็ยังต่อยอดไปได้เรื่อยๆค่ะ